มีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง มีภรรยาสี่คน ภรรยาทั้งสี่คนเนี่ย ไม่มีใครถูกกับใครเลย ทีเนี้ย มีคนน่ะ แอบอ้างว่าเป็นภรรยาน้อยคนที่ห้าของผู้ใหญ่บ้านคนเนี้ย แล้วก็ไปหลอกขายที่ดิน แล้วก็โกงเงิน ไปหลอกขายที่ดิน แล้วก็ทำเอกสารปลอม แล้วก็โกงเงิน แล้วก็เอาทองเนี่ย เอาทองไปหลอกจำนำ ทีเนี้ยพอมันเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องไปแจ้งความโดยการที่ว่า คือตัว ตัวมิจฉาชีพเนี่ย เขาอะไม่ได้เป็นเมียน้อยของผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่าตัวผู้ใหญ่บ้านน่ะ เขาเป็นคนมีชื่อเสียง แล้วตอนที่เขาหาเสียง ตอนที่เขาออกชุมชนอะไรแบบเนี้ย มันก็มีชาวบ้านมาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ย และแกก็เป็นคนไม่ค่อยถือตัว มันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอะ วิ่งเข้าไปกอดอะ แล้วก็ขอถ่ายรูปด้วย แกก็ยอมถ่ายรูปด้วย โดยที่ว่า คือแกก็ไม่ได้คิดว่าผู้หญิงคนเนี้ยจะเอารูปถ่ายตรงเนี้ย คือมาเป็นหลักฐานน่ะ คือตัวผู้หญิงคนเนี้ยเอารูปถ่ายตัวเนี้ยเหมือนมาเป็นหลักฐานน่ะ อ้างว่าเนี่ย เอ่อ เขาเนี่ยเป็นเมียน้อยของผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็รู้จักกับนายหน้าขายที่ดินน่ะ หลายๆแห่งเลยอะ เหมือนกับว่าเขาจะบอกประมาณว่าตัวเขาเนี่ยมีรายชื่อ มีรายชื่อของคนที่ต้องการจะขายที่ดิน แล้วที่ดินบริเวณนี้เนี่ยเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยรับเป็นนายหน้าด้วย แล้วก็สามารถติดต่อกับเจ้าของที่ดินได้โดยตรงอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็คือนำ นำไปสู่การแบบการฉ้อโกงอะ โดยที่คือตัว ตัว ตัวผู้ใหญ่บ้านคนเนี้ย ก็คือจริงๆแกอะไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องงานอะไรเลย แกไม่ได้มีปัญหาเรื่องงาน แต่ว่าคือแกเป็นคนมีเมียหลายคนไง พวกชาวบ้านเขาก็รู้อะว่าแกก็เป็นคนเจ้าชู้อะ แกเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้อะ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบเจ้าชู้ประเภทแบบ เอ่อ รูปไม่มีหางก็เอาหมดอะ แต่แกค่อนข้างเจ้าชู้อะก็มันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนเป็นการแอบอ้างเพื่อ คือเป็นการแอบอ้างอะ เพื่อที่ว่าจะ จะนำชื่อเสียงของคนคนหนึ่งอะ เอาไปแอบอ้าง แล้วก็ใช้ ใช้เป็นเครื่องมือในการหลอกคนน่ะ โดยที่คือคนที่โดนหลอกอะ เขาก็ เขาก็เชื่ออะไรแบบเนี้ย เพราะว่า มันไม่ค่อยมีใครกล้า กล้า กล้ากับ มันไม่ค่อยมีใครกล้ากับพวกนักเลงหรอก เพราะว่าคนที่เป็น คนที่เป็น เอ่อ ผู้ใหญ่บ้านน่ะ มันก็ ก็ต้องเป็นคนที่มีอิทธิพลใช่ไหมล่ะ คนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านน่ะ ก็ต้องมี อ่า มีปืน มีอิทธิพล มีอะไรแบบเนี้ย มันก็ มันก็คงไม่มีใครกล้า ไม่ ไม่น่าจะมีใครกล้าแบบ เออ ไปแอบอ้างนักเลงอะ ประมาณนั้นน่ะ แต่ทีเนี้ยทางผู้ใหญ่บ้านน่ะ เขาไม่อยากทำร้ายผู้หญิงไง เออ เขาก็รู้ว่าผู้หญิงคนเนี้ยเป็นมิจฉาชีพอะ แต่เขาไม่อยากทำร้ายอะ ถ้าถามว่าเขาชอบไหม เขาก็ไม่ ไม่ได้ชอบนะ ไม่ได้ชอบ แต่เขาสง สงสารปนสมเพชอะ เขาก็ ก็ต้องแจ้ง แจ้งตำรวจอะ แจ้ง แจ้งตำรวจให้ ให้จัดการอะ แต่กว่าที่ แต่กว่าที่จะตัด จะจับตัวได้อะไรแบบเนี้ย กว่าที่จะจับตัวได้เนี่ยก็ ก็เป็นต้นเหตุอะ ทำให้ครอบครัวของคนอื่นเขาทะเลาะแตกแยกกัน เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็มีชื่อเสียงเรื่องความเจ้าชู้อยู่แล้ว ก็ทำให้แบบ ทะเลาะกันบ้านแตกเลยอะ ประมาณว่าเมียน้อยเมียหลวงอะ ทะเลาะกันใหญ่โตเลยว่า แล้วก็ลูกสาวก็ไม่ยอมคุยกับพ่อ แล้วก็แบบทะเลาะกันอะไรแบบเนี้ย มันก็ มันก็เหมือนกับว่า เป็น เป็นข้อหามยามร้ายอะ เป็น เป็นเรื่องที่ว่า ต้องเดือดร้อนเพราะคนอื่น อะไรแบบเนี้ย ก็คือ คือผู้หญิงคนเนี้ยแอบอ้างว่าเป็น เป็นเมียผู้ใหญ่บ้าน แต่พอมีคนสงสัยอะ พอมีคนเกิดความรู้สึกสงสัยอะ เข้าไปซักถามอะไรแบบลึกๆเงี้ย มันก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าคือเขาจะอ้างตัวว่าเขาอะ เออ เป็นเมียผู้ใหญ่บ้าน นู่นนี่นั่นเงี้ย เออ ก็ คล้ายๆกับว่าเป็น เป็นการหลอกประเภทหนึ่งอะ เหมือนกับว่า ไม่ได้เรียนจบจิตวิทยา แต่ก็ ก็หลอกเก่งอะ เออ หลอกเก่ง ทำเอา ทำเอาเมียตัวจริงเนี่ย ทะเลาะกับผัวบ้านแทบแตก เพราะว่าเมียตัวจริงเนี่ย เขาก็โดยธรรมชาติอะ เขาจะขี้หึงอยู่แล้ว เพราะว่าผู้ชายเนี่ยนิสัยก็ค่อนข้างเจ้าชู้เหมือนกัน ทีเนี้ยพอมันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ทาง ทางเมียตัวจริงเนี่ย เขาก็โมโห เพราะว่าถามว่าทำไมมันถึงมี มีคนกล้าทำอะไรแบบนี้ล่ะ ก็เพราะว่าตัวเมียผู้ใหญ่บ้านน่ะรู้จักคนเยอะ แล้วพอมีคนน่ะ เอ่อ มาชวนพอมีคนเนี่ยมาชวนว่าเออเนี่ยนะ แบบมาทำงานร่วมกันไหมนู่นนี่นั่นเนี้ยเออจะให้เปอร์เซ็นต์ให้มาช่วยขายที่หน่อยหรืออะไรประมาณเนี้ยหรือว่าเออเนี่ยมาทำขายตรงด้วยกันไหมหรือมาร่วมงานกันไหมอะไรแบบเนี้ยมันก็จะได้มันก็จะได้ทางผลประโยชน์นั่นแหละ มันก็จะได้ทางผลประโยชน์อะแต่ว่า คือผู้หญิงส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยมีสติอยู่แล้วไงว่า ผู้หญิงส่วนใหญ่อะเวลาเจอเรื่องพวกเนี้ยจะไม่ค่อยมีสติอะจะไม่ค่อย ให้ความเข้าใจสามีเท่าไหร่อะว่าคือสิ่งที่สามีกำลังเผชิญเนี่ยก็คือว่าสามีอะกำลังเผชิญกับคนที่เป็นมิจฉาชีพ ไม่ใช่ว่าสามีอะไปมีเมียน้อยอีกคนแต่ว่าตัวสามีอะกำลังเผชิญปัญหากับคนที่เป็นมิจฉาชีพ แล้วเขาก็ไม่อยากจะใช้วิธีรุนแรงเพราะว่าคือนักเลงอ่ะบางทีอ่ะเขาก็ ถ้าเล่นนะเล่นหนักแต่ถ้าไม่แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่อยากทำอ่ะเหมือนกับว่าคนเป็นนักเลงอ่ะบางที ถ้าเป็นถ้าเป็นลูกน้องอ่ะอาจจะเล่นหนักแต่กับผู้หญิงเนี่ยบางทีไม่ไม่ไม่อยากจะเล่นงานอะ แล้ว คือ ในในในยุคที่ว่าแบบ ในยุคที่มิจฉาชีพออนไลน์อ่ะมันมีการ ระบาดหนักๆมิจฉาชีพออนไลน์อ่ะ แพร่แบบมิจมิจฉาชีพออนไลน์นี่แบบคือเหมือนแบบ เก่งอ่ะเออ คือเราเดาทางเขาไม่ถูกอะว่า เขาเอาเงินไปทำอะไรเหรอตั้งเยอะตั้งแยะอะ <chuckles> เคยเคยสงสัยมาเคยสงสัยไหมว่า เขาหลอกเงินคนน่ะได้เป็นพันล้านน่ะเขาเอาเงินไปทำอะไรเหรอ คือมิจฉาชีพเนี่ยหลอกเงินคนไทยอ่ะไปได้อ่ะ เป็นพันล้านและมิจฉาชีพอ่ะไอ้แก๊งมังกรจีนเนี่ย มันไม่ได้หลอกเงินแค่แค่ดูดดูดเงินในธนาคารอ่ะมันเป็นมิจฉาชีพครบวงจรอ่ะมันทำผิดกฎหมายหมดทั้งลักพาตัวเรียกค่าไถ่เว็บพนันออนไลน์ กู้เงิน กู้เงินเปิดบ่อนเปิดบ่อนมีหน้าร้านเปิดเปิดบ่อนน่ะเปิดบ่อนเปิดบ่อนทั้งทั้งในเว็บแล้วก็ในสถานที่จริงอะไร คือ ให้ให้เราประเมินอะเราว่า มันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้แต่แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ มันอาจจะมีอะไรที่ที่มากกว่าที่เราคิดแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ มันอาจจะมีอะไรที่ เหนือความคาดหมาย คือแนวโน้มในอนาคตเนี่ยก็คือว่าคนทั่วโลกอ่ะจะเปลี่ยนมาใช้เงินดิจิตอลแทนเงินเหรียญ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยคนส่วนใหญ่ก็ใช้เงินเงินกระดาษเงินเหรียญ ใช้เป็นเงินกระดาษเงินเหรียญกันแต่ว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ยมันจะกลายเป็นเงินดิจิตอลเหมือนกับว่าเวลาเราเข้าห้างอยากจะกิน Dairy Queen อยากจะกินไอติมเนี่ยก็คือเขาจะเริ่มต้นที่แรกเลยประมาณว่าไม่รับเงินกระดาษแล้วถ้าอยากกินของของเขาเนี่ยต้องจ่ายต้องจ่ายเป็นเงินดิจิตอล จ่ายทาง True Wallet ก็ได้หรือจ่ายทาง พร้อมเพย์ก็ได้อะไรแบบนี้คือเขาจะรับเป็นดิจิตอลแล้วแล้วถามว่า คุณคิดยังไงกับการที่ต่อไปอ่ะจะไม่มีเงินบนโลกแต่จะเป็นเงินดิจิตอลหมด ถ้าถามความรู้สึกเราอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ ต้องเปลี่ยนเป็นการใช้เงินดิจิตอลหมดน่ะมันจะเป็นการควบคุมเบ็ดเสร็จของธนาคาร ธนาคารโลกจะมีอำนาจควบคุมชะตาชีวิตมนุษย์แบบเบ็ดเสร็จ ชี้เป็นชี้ตายได้วันนี้คุณมีเงินอยู่ในบัญชี ห้าพัน บาท คุณโดนแฮกเกอร์เนี่ยใช้เวลาสองนาทีแฮกเงินแป๊บเดียวเงินหายหรือเจ้าหน้าที่ธนาคารอายัดเงินคุณเหมือนกับว่าคุณอะไปมีคดีเหมือนคุณอะมีเงินดิจิตอลอยู่ในมือถืออะห้าล้านคุณไปติดหนี้สถาบันทางการเงินเงี้ยหรือว่าคุณอะโดนแจ้งความอายัดทรัพย์อะไรสักอย่างอะเงินก็อาจจะเหลือศูนย์บาทไม่มีเงินกินข้าวอะไรเงี้ย ก็คือว่า ต่อไปอ่ะคือ เขาอาจจะเลิกใช้เงินกระดาษกันแต่จะเปลี่ยนมาใช้เป็นเงินดิจิตอลอ่ะแล้วก็คนจะต้องฝังชิป ต่อไปมนุษย์น่ะจะต้องฝังชิปที่ร่างกายแล้วเวลาจะจ่ายเงินเนี่ยก็สแกนสแกนที่นิ้วอ่ะสแกนชิปที่ฝังที่นิ้วอะไรประมาณเนี้ย ก็คือว่าต่อไปเงินดิจิตอลอ่ะต่อไปเงินดิจิตอลอ่ะจะเข้ามาแทนที่เงินเงินกระดาษ แล้วการฉ้อโกงอ่ะมันก็จะมีหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าการฉ้อโกงออนไลน์อ่ะมันมันไม่ได้มีมันไม่ได้เพิ่งมามีมันมีมาตั้งนานแล้วการฉ้อโกงเงินผ่านระบบออนไลน์โดยที่มิจฉาชีพเมื่อก่อนมันจะมีเครื่อง Snap อะที่ว่า ติดกับตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะเพื่อคัดลอกคัดลอกรหัสบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็จะมีกล้องนะติดด้วยเพื่อจะดูว่ารหัสบัตรอะไรคือตัวตัวตัวเนี้ยมันมันสมัยก่อนอะเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องมือโบราณแต่ปัจจุบันนี้มันก็ยังมีนะ เมื่อก่อนอะมีมีแพร่ระบาดแต่ตอนเนี้ยแต่เมื่อก่อนมันแพร่ระบาดหนักแต่ตอนเนี้ยถือว่าอ่ามี ถ้าถามว่ามีไหมมันก็มีแต่มันไม่ได้มีเยอะ เมื่อก่อนอะมันแพร่ระบาดแต่ตอนเนี้ยถือว่า เมื่อก่อนนะมันแพร่ระบาดหนักอะแต่ตอนเนี้ยถือว่ามันก็ เปลี่ยนรูปแบบไปอะเป็น เป็นเป็นการอ่า หลอกโอนเงินเป็นเรื่องของการดูดข้อมูลเป็นเรื่องของการควบคุมมือถือของคนอื่นเป็นเรื่องของการปล่อยไวรัส เป็นการปล่อยไวรัสแล้วก็การควบคุมมือถือของคนอื่น แล้วก็การหลอกเอารหัส โอ ที พี ของคนอื่นมาเพราะว่าคือตอนเนี้ย การฝากเงินในธนาคารน่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ปลอดภัยแล้วล่ะเพราะว่า มิจฉาชีพอะมันรู้ข้อมูลมิจฉาชีพรู้ข้อมูลส่วนตัวของคนไทยอะชื่อนามสกุลเนี่ยอันนี้เรื่องเล็ก มิจฉาชีพตอนนี้รู้รหัสบัตรรู้รหัสบัตรประชาชนชื่อนามสกุลรหัสบัตรประชาชนที่อยู่ เบอร์มือถือเพราะฉะนั้นเนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะสามารถแฮ็กเราได้เพราะว่าตัวเราอ่ะก็คือว่าเป็นพวกหมอดูเราเป็นหมอดูออนไลน์เราหาเงินในเน็ตอ่ะ มิจฉาชีพเนี่ยพยายามแฮ็กนะแต่มันแฮ็กไม่ได้มิจฉาชีพพยายามแฮ็ก True Wallet ของเราหลายครั้งมันทำให้เราเนี่ยต้องล็อกอินใหม่ตลอดเลยเช่นเหมือนกับว่าพอเราเข้า True Wallet เนี่ยเราใส่รหัสถูกแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะขึ้นอ่ะให้เราเข้าหน้าใหม่อ่ะเหมือนเราใส่รหัสถูกอ่ะแต่ว่าเครื่องมันจะขึ้นบอกว่าให้เราล็อกอินใหม่อ่ะ เพราะว่ามันมันเป็นการแจ้งเตือนไงเหมือนกับว่าปกติเวลาเราเวลาเราเข้า True Wallet ถ้าเราใส่รหัสถูกต้องอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาแต่อันเนี้ยมันจะขึ้นมามันจะเป็นคำว่าอะไรให้ให้เข้าระบบใหม่อ่ะมันเหมือนจะให้ตั้งค่า มันจะให้ตั้งค่ารหัสผ่านใหม่อ่ะคือแอปพลิเคชันน่ะที่ว่ามันมีการ เชื่อมต่อกับ บัญชีธนาคารน่ะแอปพลิเคชันที่มีการผูกกับบัญชีธนาคารน่ะสามารถดูดเงินในธนาคารเราได้โดยมิจฉาชีพถ้ามิจฉาชีพเนี่ยแฮ็กแอปเป๋าตังได้มันก็ดูดเงินเราได้ถ้ามิจฉาชีพ แฮ็กถ้ามิจฉาชีพแฮ็กแอป Wallet เราได้มันก็ดูดเงินในธนาคารเราได้ถ้าเราผูกผูกบัญชีถ้าตัวเราอ่ะผูกบัญชีธนาคารกับแอปแอปนั้นน่ะมิจฉาชีพก็จะใช้แอปแอปนั้นเนี่ยแหละดูดเงินเราเพราะว่ามีคนน่ะที่ว่าเงินหายไปห้าแสนหกแสน จาก Shopee Lazada โดยที่ว่าเขาเป็นคนที่ซื้อของออนไลน์ไงเขาก็เลยผูกบัญชีกับทาง ทาง Shopee อ่ะเขาจะมีเขาจะให้ตั้งค่า Shopee Pay แล้วก็จะให้ผูกบัญชีกับธนาคารโดยตรงเลยทีเนี้ยเราอ่ะไม่ได้ใช้บริการตรงนี้ไงเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเราจะจ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ Code ธรรมดาเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยถ้าจะผูกมีการผูกบัญชีร่วมกันกับทางธนาคารโดยที่ว่าคือเราประเมินดูแล้วอ่ะมันไม่ปลอดภัยในความเห็นเรานะเราว่ามันไม่ปลอดภัย แล้วมันก็ไม่ปลอดภัยจริงๆเออ เวลา เวลาเราคิดว่ามันไม่ปลอดภัยมันก็คือมันไม่ปลอดภัยจริงๆอะคือเรามีเซนส์อะ ยกเว้นซื้อหวยอะคือเราก็ว่าจะเลิกใบ้หวยแล้วนะเพราะว่าไอ้ที่ใบ้หวยมาเนี่ยนะแม่งไม่ตรงเลยสักสำนักเราคิดว่าน่าจะสี่ศูนย์ สี่หกมาสองสี่มาเราคิดว่าสองสี่มาสี่ศูนย์มาสี่หกมาปรากฏหวยออกเก้าเก้าเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเออเนี่ยเดือนนี้เราไม่ใบ้หวยแล้วเข็ดละเผลอๆจะเลิกเล่นด้วยเนี่ย ก็อันนี้ก็ แค่มา ทักทายนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความอดทนให้มากค่ะเวลาต้องเจอกับสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้เมื่อเราต้องเจอกับสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ก็ขอให้เรามีความอดทนให้มากค่ะ